ตอนนี้อยู่ที่เอาเลทเมืองทองธานี
ก็อวดรองเท้าใหม่ครับ นี่คือ Ari ฟุตบอล ริริริไปดู โอ้ย โอ้ยเย็น นี่คือโลกใหม่ เราอยากได้ถุงเท้าไปแจกตอนช่วงปีใหม่ ยาสีใหม่สีใหม่มาแล้ว อันนี้เท่าไหร่คะ 3,600 3,760 บาท
สีเก้า สีเก้า
สีเก่า ถูกกว่าบ้านเราไหม หรือว่าราคาพอๆกัน
เท่าไหร่นะ
3,700 ถูกกว่าไหม ACC 3,700 เฮ้ยถูก ถ้าอย่างนี้คือถูกเลย ACC 3,700 นะครับ ที่ Outlet ของพี่ภพ 5,900
ตอนนี้เราซื้อ4,000
อ่าฮะ แต่ว่าที่ร้านพี่โตก็จะอยู่ประมาณ 4,000 รุ่นนี้ แต่ไม่ว่ากัน ใครอยู่ใกล้แถวนี้ก็มาได้ อันนี้สวยนี่สวยเลย อันนี้คือรุ่นของพี่ภพที่พี่ภพซื้อ ACC เหมือนกัน ใครอยากได้ ACC ถูกนะครับ ก็มี2ที่ที่เรารู้จักก็คือที่นี่แหละ แล้วก็ที่ร้านพี่โตไง ใช่ไหม
น่าจะ
นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าที่นี่จะโล่งๆนะครับ จะโล่งๆแล้ว อันนี้คือ adidas 100 ปุ่ม อันนี้คู่เท่าไหร่คะพี่ภพ
ว่า X หมด เหมือนร้านพี่โตแน่นอนเลย
โอ้เขาไม่มีใครปล่อยไว้นะฮะ ได้ปุ๊บมาปั๊บ ได้ปั๊บไปปุ๊บเลยครับ บอกเลยครับ ไม่มีทาง
ไม่ถูก
ไม่มีทางที่จะช้าครับ บอกเลย ตอนนี้ก็คือเท่าที่เห็นก็จะประมาณนี้ Predator .3 ใช่ไม่ใช่ ใช่ สีสวยมากเลยอ่ะ อันนี้คือ X สีชมพูแจ๋วๆ เฮ้ย ทำไมเราที่บ้านเราไม่เห็นล่ะ
มันหมดแล้วเนาะ
จริงเหรอ เอาแต่ที่นี่มีอ่ะ คู่เท่าไหร่ครับตอนนี้ ปุ่มใสนะ
3,900
3,900 ตัวท็อปมาดิ ก็มาดิครับ
3,000 หมดเลยตัวท็อปอะ
ก็มาดิครับ
ไม่ใช่
ได้เลยนะครับ ตัวท็อปแบบเจ๋งๆ อยู่ที่นี่ ตัวท็อป
ข้างหลัง
ปุ่มสวยเนาะ ตัวท็อปเนาะ ทำไมต้องทำอะไรให้มันดูแบบแตกต่าง เหลื่อมล้ำทางสังคมแบบนี้ด้วย <laughs> เขาเรียกว่างอแง ฮะ อันนี้สวยนะ ระหว่างสีดำกับสีนี้ไหนสวยกว่ากัน
อันนี้แต่ว่ามันแพงกว่า
ใช่ไหม จริงดิเท่าไหร่
ที่ร้านพี่โต
อ้าวเท่ากัน
5,900 เอ้า
ที่นี่เท่ากัน
แต่ว่าร้านอันนี้มันเก่ากว่านี่ใหม่กว่า
แต่ที่นี่เท่ากัน ถ้าร้านพี่โตก็จะอยู่อีกราคาหนึ่ง เราจะปักได้
ชอบตรงนี้
ทำไมสายฟ้า
ใช่
ชิบชิบ สวยๆ อุ้ยน่ารักจังเลย ตะมุตะมี Predator
อันนี้เล็กกว่า
อันนี้คืออายุเท่าไหร่วะ น่ารักว่ะ ชอบอ่ะ โอ้ยนี่เขาก็ชอบของเขา นี่สวยไหม ของเด็กๆน่ารักจังเลย 10.3 ราคาเท่าไหร่หรอ เออ ไม่บอกราคา แต่ว่าน่ารักอ่ะ กล่องก็น่ารักตะมุตะมิ
28
เออ นี่คือเล่นตั้งแต่กี่ขวบวะเนี่ย 2 3ไป
จุดหนึ่งได้
3ไป นี่เอาตัวท็อปไปเลยนะ ใครชอบมาเลยป้าขวบป้านี้น่าจะรุ่นอายุ7 8 9 ขวบเนาะ
อันนี้9 ขวบประมาณ9
อันนี้ก็เหมือนกัน Predator ใส่ไปเลยจริงๆ ใส่ไปร้องไห้ไปนะคะ เพราะว่าไม่ง่ายนะคะ <laughs> เขานี่ก็เฮ้ยตลอดเวลา ก็เหมือน
นี่ไงมีตัวเลือกสองตัวจำได้
แล้วพอก็เลือกตัวนี้
ที่ ใช่เพราะว่า ตอนเนี้ย อันนี้ก็อยากใส่แต่ว่าอันนี้
อะไรก็อยากใส่ไปหมดละค่ะเอ้านี่ ตรงนี้น่ะ special price นะ
ไม่เคยวางแล้วกดได้แล้ว
เออ
แต่บอกว่าไม่เอาก็กดตรงนี้ได้
เออ นี่ก็ไม่ได้ แต่ว่าขอโทษนะแม่ไม่ชอบสีเขียวไง แม่ก็เลยเออไม่ได้ก็ดีแล้วล่ะ
ว่าตัวนั้นแมวสีเขียว สีน้ำเงิน
เออ แต่ว่าสีเขียวของพี่ตั้นน่ะสวย ตัว ACC ของพี่ตั้นน่ะสวยเลย
ที่ต้องออฟฟิศเลย
แล้วพี่ตั้นก็หล่อด้วย ใส่ปุ๊บพี่ตั้นก็หล่อ ไปหารองถุงเท้าให้หน่อย ไปดูถุงเท้าให้หน่อย จตุรมิตร นี่คือความใฝ่ฝัน
ต่อไป
จตุรมิตรสามัคคีเฮีย
ที่มันก็ใส่สอง
คือพี่ภพคงจะไม่ถึงขั้นนี้ได้ยังไงอุ้ยนี่ โบ๊ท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 โรงเรียนโบ๊ท พี่ภพอยู่นี่แหละครับก็ลอกขามหาภัย ได้เท่านี้ก็ถูกก็ดีแล้ว ขอดูถุงเท้าเขามีแต่ถุงเท้าแบบนี้ล่ะ ไม่มีสีดำ พี่เขามีอยู่เท่านี้
สีแบบเทา
กลางๆ ใช่ สีแบบกลางๆไป ไม่เป็นไรสีนั้นแหละ
เอาดีกว่าสีนี้กับสีเทา
ได้สีฟ้า พี่ภพชอบสีฟ้า
ว่าสีเทาเลย
สีเทากับสีฟ้า พี่ภพใส่ไหมล่ะ
ไม่หนูไม่ใส่
ภพไม่ใส่ ภพจ่ายตังครับ เท่าไหร่ครับ ป๋าจ่ายให้ฮะปรบมือให้ป๋าฮะ ทุกคนปรบมือค่ะปรบมือเสียงดังๆค่ะ ได้แล้วค่ะ ดังกว่านี้ค่ะ อันนี้คือของขวัญจากป้าป๋านะคะ ของขวัญจากพี่ภพนะคะเมืองทองน่ารักเหมือนเดิม พี่ๆน่ารักเหมือนเดิม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์ครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนได้
เมาเหรอคะเมาเหรอคะพูดอะไรเหมือนคนเมา ยิ่งโตยิ่งพูดไม่รู้เรื่อง ปกติก็พูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว ไปครับกลับบ้านครับ เออถุงมือถุงมือเฮ้ย
ปกติเป็นเรื่องปกติของเขา